นี่ได้อัพปะเนี่ย
ครับอยู่ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ Channel ZERIUS 23 วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะ
โอ้ยดูสิ ดูสิซอมบี้จิ๋ว
แล้วก็ยังรออีกหนึ่งคนนะ
ซอมบี้จิ๋ว ซอมบี้จิ๋ว
ข้ามดี
โอ้ยช่วยข้าหน่อยดิ
อุกระตุกเล็กน้อยฮะ เข้ามาแล้วฮะ
ช่วยข้าหน่อยดิ
คุณพีชยาวีโอ้ยพี่
พี่พีช่วยข้าซอมบี้จิ๋วหน่อย
โอ้ยโอ้แหลกครับแหลก เนี่ยเข้ามาฮะแขกรับเชิญทั้งสามคนขอเสียงภาพหน่อยฮะ ขอเสียงหน่อยฮะ
อะไร ฆ่าซอมบี้จิ๋วด้วยน่ะ โอ้ยโอ้ยฆ่าไม่ได้
โอเคเข้าบ้านก่อน ฝนตกมา
เอ้าโทษที อยู่ไหนแล้ว
อัปเกรดบ้านเล็กน้อย
เมื่อกี้สามคนก็มาช่วยฆ่ากันสองคนดิ
แป๊บนึงเลย ทางบ้านอยู่ นี่
เย่ ไม่มีประตูดิ
ไม่มีไม้ดิพับตัดไม้ให้หน่อย
คนจะเดินไปตัด
เออพี่ตั้งประตูแล้วไปต่อเลย พี่กดสร้างอันเดียวพอนะมันได้สามอันเลย ประตู
โอ้ซอมบี้มันมาเรื่อย
มีดินปะ เออเอาดินไปประกอบบ้าน
มาเรื่อยๆเลย
เสร็จแล้วพี่จะลงไปขุดเหมืองต่อ
ซอมบี้มันมาเรื่อยๆเลยก็เห็นซอมบี้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
มอง
กระต่ายขาว อันที่สองลุยแม่งเลย เสียงพัดลม คุณพับตัดไม้อยู่อ่ะ มีดินปะ เออพีทประตูด้วยประตูด้วย มันจะดูมืดมัวไปปะ ไปตัดทรายด้วย ไปขุดทรายมาเผา เออมันมีทอสใช่ปะ ไม่ต้องละ ครับพูดเปล่า มันไม่มีโคอ่ะ มีอาหารให้เผาเพียบครับ มาเอาในกล่องพี่ดิ มันมีอยู่อ่ะแล้วเอาไปเผาเลย เอาได้เลย เอาไปได้หมดเลย เดี๋ยวเนื้อหมูแบ่งอู้เจอแล้วเว้ย พี่อยู่ในเขตสวรรค์ของโค
เจอม้า
นี่พีท พีทพีท พีทมีนี่ปะ เออไม้
มับมี
เออครับเอามาดิ
อยู่ตรงไหนเนี่ย ในบ้านเลย
อืม ครับไปไกลเลย
เจ๊ ทำไมตั้งประตูแปลกๆนี้เนี่ย
ฮะ
แปลกๆนี้เจ๊
กระตุกว่ะ มันจอยมันเยอะ
สร้างบ้านไปนะ ก็ทุบทิ้งเลย เลิกทิ้งแล้วทำไม
ประตูนั้นสวยตายเอาไปเถอะ นี่เรายังไม่รวยนะครับ
ไม่ใช่เจ๊ตั้งไปทางเดียวกัน แนวประตู
อ๋อ
มันก็ตั้งไม่สวย
เดี๋ยวไปแก้ให้
อยากให้เจ๊แก้ พี่ออกมาล่าสัตว์
ไม่ต้องอะไรได้แล้ว
เชื่อ เอามีทอมขุดอยู่
ฮะลงมาไหมอ่ะ
ไม่ทำคลิปอยู่อ่ะ
ที่ห้องนอนไหน
ไม่มีที่นอนเลย
ไม่เชื่อ
ครับ มีสติ๊กปะ
หนัก
ฮะ
ไม่
มีไม้ปะ
มี
อืม
มันก็เลยจะลงไปเลยโอ้ แม่ ลงอีกเมือง
เดี๋ยวพับลงกับพี่เลยไป โอเคได้แล้ว
มาม่า
แป๊บนึง เอาสติ๊กก่อนดิ
มีให้ของเยอะ
ขึ้นข้างบนก่อน
เดี๋ยวพี่ให้สติ๊กค่ะพี่มีอยู่17อัน แต่มันค้างอ่ะ ไม่เขา
12หาร32หาร2เท่าไหร่ หาร3ก็ได้อ่ะ
ทำไม
นี่เหมือนไม่ได้
ได้ เออ
เหมือนไม่ได้ภาคเลยไม่รู้เลยในคลิปเนี่ย
มีแต่33ป่ะ งงฮะ เจอคณิตศาสตร์ก็ไปงงเลยฮะ จบจบ เนี่ย33
ฮะ
เนี่ย33 31เออ
อ่ะฮะ37 21 38
39 27 30 30 31เออว่ะมีแต่30งั้นเก็บไปสองอัน แบ่งคนละเท่าไหร่อ่ะ แล้ว แบ่งคนละ10โอ้30ยังต้องคิดอะ เดี๋ยวพับมาเอาในกล่องพี่10นะ พี่เดี๋ยวพี่ค่อยมาเอานะ กระตุกเหรอ
ลูกชิ้นนี่
คนเขาโลกมันเยอะเลยกระตุก
หนังเขายืมหนังไปก่อนนะ ครับไปยังไง ไอ อาน มันต้องใช้อะไรอ่ะ อาน
อ๋อหมาตัวนั้นพี่ลาแล้ว ขาวดำใช่ไหม
เบา ฆ่าดีกว่า
เฮ้ยอย่าฆ่าเฮ้ยม้า
ใช่ ไม้ตัวหนึ่งที่มันทำให้มันรักไปแล้วอะ จะฆ่าดีไหมเนี่ย อุ้ย ว่า
มีม้าลายจุดขาวดำปะ ถ้ามีแสงว่าใช่ม้าลายจุดขาวดำมาพี่ โอ้กระตุก เดี๋ยวพามาดูตามมาดิ เฮ้ เอานี่หายไปนานเลยเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
หา พับมาเอาโคไปยังนี่เนี่ยมาพี่
อยู่ตรงไหนอะมันชี้คอร์อะ ที่จะให้ คืออะไรอยู่ตรงไหน
แป๊บแป๊บแป๊บ
มาที่หัวทำมันรักหักไปไหนเนี่ย
ไม่รู้แต่เนี่ยมาที่พี่ทำให้มันหรอ
ไหน
ตัวพี่ไม่มีอ่าน
ได้ขนแกะมาแล้วหนึ่งอัน
เราก็ไม่มี
แล้วก็เนื้อแกะอีกหนึ่ง
ไม่มีอ่านคงดีอะ ม้าของพี่ไม่ใช่ลายจุดขาวดำนะ ม้าของพี่เป็นลายน้ำตาล ลายน้ำตาลแบบตกๆอะ ม้าตัวเก่าพี่หายไปไหนไม่รู้อะ ลายจุดขาวดำอะ
มาเห็นนะหยุดมาตามมานี่ดิ มาเจอ ตามมา
ครับไม่ยัง
ไหนอะ
ลองซอมบี้พังประตูนะ
เออเนี่ยเฮ้ย พับมาเอาทอสไปยัง
ยัง อ่านได้ไหม
หยิบไปเร็ว หยิบมาหยิบในกล่องพี่เนี่ยมี10 อัน หลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวทีเดี๋ยวที
แต่ ดีหลบไม่ได้เลย
เดี๋ยวแบ่งคนละ3นะเนื้อหมู9อันเนี่ย
ใครได้เยอะสุด
ก็แบ่งคนละ3เท่ากัน
มีชิคเก้นด้วย
ชิคเก้นในนี้เดี๋ยวค่อยแบ่ง
เพราะมันมีแค่6อัน
ก็แบ่งคนละ2ไปดิ
จริงด้วย ฝนหายตกแถมมืดด้วย
ซอมบี้นี่มาเรื่อยๆ
ฝนหายตกแถมมันจะมืดอีก ใครมีอาหารมั่ง ใครมีอาหารมั่ง ใครมีอาหารมั่ง
ไม่มี เฮ้ยนี่รู้พี่นะเว้ยพับขุดรูอื่นดิ ไปเอารูข้างนอกบ้านกัน
เจเจเหล็ก
ว่ารูในบ้าน2อันนี้พวกเราไอ้นี่แล้ว
อะไร
จองหมดแล้ว พี่กับพี่บีได้จองแล้ว
เอา
พี่เจอเหล็ก แต่ว่าพี่เจอของที่ดีกว่าเหล็กว่ะ
เออ
ทำ ก็จะได้หาเหล็กเพิ่ม โอ้
ซอมบี้
โอ้ยแบตจะหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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 
อ้าว ที่ตาย
อ้าว โทษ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 กดผิดกดผิด กดไมเมนูไปตอนตาย พับจอยอย่างรวดเร็ว
มันก็ละโว้ย มันก็ตายตามมันด้วย
ซอมบี้ที่อยู่ในถ้ำอะ
มันเป็นมูชิแล้วก็เดินไปทีตกเลย เดินไปจะเดิน ย่อ โอ้ยช่วยด้วย โอ้แล้วตาย
ซอมบี้ตัวนั้นมันตายยังวะ ไม่ได้ยินอ่ะ โอ้
30แต่พี่
นี่ถือว่าน้อยอะ โลกที่โลกเก่าจะไหมอะไรก็ได้อะไรนะ
พี่นึกว่า30
เมื่อกี้มันจำได้มาปักทองไว้แล้วอะ เอาแล้วใครเอาของมาไป
โอ้โห ขึ้น
พี่30 ธันวาเลยเหรอ พี่เข้าใจอะไรผิดเปล่า เยอะไป
เจ๊มาช่วยดิ
พิมพ์ไม่กี่หน้ากันเอง อ่า
อะไร
เออ
ของมาหายอยู่ที่มันชี้เปล่า
อันเนี้ย
ของไม้เหรอ
น่าเกลียด
อ่า
เออใช่ใช่มาเอาเลย
โอ้ย
เลื่อนเลื่อน ก็เลื่อนแหม
มาเอาตรงพี่อะครับ
ที่พี่ทำ พี่อ้นอ่ะพี่เลื่อน
เห็นชื่อพี่ปะมาหาพี่เลยมีอะไรมั่ง
ไม้
ดาบไม้ไม้ทุกอย่างสามอย่างไม้ใช่ไหม มีโคมมีท็อตไหม
ทอส9อัน
ท็อตอันอ๋อท็อต9อันเหรอ
หรือไม่ก็10 อันนั่นแหละ
9 1
อุ้ยใครก็ได้ค่าสเกลหน่อยดิ
แต่อย่าฝันนะว่า30 ธันวาอย่าฝัน อย่าเก็บเอาไปฝัน
ตายเพราะไอ้สเกลนั่นแหละ มันนี้ขึ้นมาดิ
พี่ไม่ได้ยินเดือนจริงๆนะ พี่ได้
สเกลมันตายแล้ว
ยัง
พี่ฆ่ามันเมื่อกี้
ไปแก้ข่าวด้วยนะ พี่ได้ยินว่า30พี่ว่า30เลย บอกเลื่อนก็เลื่อนอย่าให้น่าเกลียดนะ
มาขึ้นมาบนกล่อง มันจำแนกประเภทไม่ได้
เจ๊ ไปฆ่าซอมบี้หน้าประตูนั่นดิ เจ๊ชอบฆ่ามันนะ
เราก็ไปดิ ใครอยากได้ทอจากพี่มั้ง35อัน
อืม
อ่ะ ให้15อัน เขาไม่ไปหาทำ
มันคิดได้กี่อัน ตอนนี้พี่เหลือกี่อัน
16
มันเหลือ28
งั้นเอาคืนมา ต่อเล่น
เจ๊มันเลยจะเอา
ดาบไม้เหรอคืนไปอ๋อ ลงมาหาชื่อพี่ดิ
ก็ให้มันลงเลย ดาบมันมีเนี่ย สีเขียวนะ แล้วก็มีที่ขุด
มีดอก
แล้วก็มีขวานที่ยังไม่ได้ใช้ ที่ขุดด้วยนะ
เออแป๊บนึง
โอ้ยมี แล้วจะให้มันเดินลงมาทำไม
อ้าวหรือว่าไม่อยากได้ของ
มาดิ
นี่ไง แล้วนั้นเลย ไม่ขุดหินก่อนนะ ทำนี้อยู่ได้3 คนพี่เข้ามาทำพี่ได้นะ เปล่าเชิญเฉยแล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่ ฮึบ นี่มันลงสอง พี่ขอ อุ้ยสองรูนี้พี่จอง
โอ้ยเดี๋ยวขุดทอส
อุ้ยมืด
เก็บทอสให้มันหล่นไปเลย เพื่อไม่ให้ตกมับย่อไปก่อน
บอกไปดู
ใส่ย่อ
คิดว่าคุณจะรู้เหมือนกัน
จะจบ part แล้วเนี่ย ขอขุดโคเสร็จก่อนเพราะมันดีแล้ว
เราพูดแล้ว
ลาก่อนทุกคน
เนื้อไก่ใครเนี่ย
ช่วย subscribe
ฮะ
ช่วย subscribe ด้วยนะครับ
เนื้อไก่ใคร
เอ้ากลับแล้วเหรอ
เนื้อไก่ของ
subscribe เดี๋ยวพรุ่งนี้มาขุดต่อฮะ
เนื้อไก่ของใครอะ
แบ่งกันคนละ2 อัน
จะแน่มันเชฟ
ขอเล็ก2 อันก่อน
เดี๋ยวใส่ไหมเนี่ย
บ๊ายบายจบคลิปก่อน
จบคลิปแล้วเร็ว
เดี๋ยวขึ้นไปรวมตัวกันข้างบน โอ้โห18 นาทีแล้วนะ
มีหนึ่งมีสองอันอยู่ในกล่อง
เก็บต่อ เฮ้ยเดี๋ยว
ไข่
อ๋อ
เนื้อไก่อยู่ในกล่อง
เช้าแล้ว เปิด ที่เป็นไฟ
เฮ้ย ขึ้นรวมตัวกันข้างบนไหม
ปิดประตู ขึ้นมา แน่เรือมันแค่คนเดียวน่ะ เร็ว
แป๊บ แอร์ดอบอแดบเอ้ยไม่ แอร์ปอปอแป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวใครมาขุดทางไม่ให้พี่ขึ้นอยู่นะ
ก็มือชี้วางไว้อย่างนั้นอยู่แล้วมันก็ ขุดแล้ววางใหม่มือชี้วางไม่ได้เรื่อง ก็วางติดหัวมันก็ขยับไม่ได้ขยับ
รวมตัวก่อนค่อยเก็บ
พวกเรามาตั้งนานแล้วเนี่ยออกมาข้างนอกแล้วด้วย
หน้าประตูหน้าประตู
เฮ้ย
หน้าประตู
ตะขาบมาไปคนเดียว
พีทอยู่ไหน
อยู่นี่ ข้างบน หามา
เดี๋ยวนะอ๋อ ขึ้นไปเฮ้ยพีทอยู่ข้างบนนั่นแหละ เลือกจุดจบได้ดีมาก แล้วพีทขึ้นไปยังไงนะ
เจ๊บอกว่าต่อไม้ขึ้นไป
ไม่ได้ต่อเลย
จะขึ้นไปยังไงหน้าต่างเข้าก็ไม่มี
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ขึ้นทางนี้สิมูชิ
ไหน เออ แล้วจุดจบได้ ดีมากเลย หลบไปดิ หลบไปดิ
มูชิ
เออ ตัดไม้ทำลายป่า
เจ๊ไม่ทางเลยอ่ะที่เป็นทางแบบเนี้ยคุณเช
ฮะ
ขึ้นมาแล้วโอเค
อุ้ยตก
หาจุดจบป่าเอาไป2 นาทีสุดยอด ฮะ พี่ว่าจุดจบข้างล่างอะหน้าประตูบ้านจบ จะไปยากอะไร
ทักมาแล้วเนี่ยคุณเชมา
ฮะ
มาตรงนี้มาเห็นชื่อปะ
เออ บ๊ายบาย
มา
ลาก่อย
มาตรงนี้ดิ มาลงตัวให้เขา
บายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด